โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็อยู่กับผมคนเดิม ปูนเครซี่โอเค วันนี้ก็มาเล่นเกมเดิมนะครับ เกมที่มีชื่อว่า Pac-Man โอเค เป็นเกมของ Google นะครับ ใช่ ซึ่งมีในในเครื่องเลยครับ ในเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็น Samsung เอ เจ็ด หนึ่ง นะครับ เออ นั่นแหละ <laughs> โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เนาะ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าอยู่นอกบ้านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้ามาก ก็จะมีเสียงนกหน่อย โอเค ก็เริ่มกันเลย เฮ้ย ทำไมมีเจาะ มีขอบสีขาวเนี่ย <coughs> อ่า เป็นเกมที่ผมนี่เคยเล่นตั้งแต่เด็กนะครับ <laughs> ซึ่ง โอ้โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็น แล้วโดนไล่ โดนไล่ เฮ้ย โอ้ย รู้สึกเล่นไม่เก่งขึ้นนั่นแหละ
อืม
เดินตาม แน่ โอ้โห โอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ย แล้วจะรอดยังไง <coughs> อ่า ได้เลย เดี๋ยวหาว่าไม่เตรียม <coughs> โอ้โห มันเป็นคณะ จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย หลบทัน เฮ้ย ไปไหน มานี่ อืม โอ้ กดไม่ไป สุดยอดไปเลย เอ้า กดไม่ลง
จะตาย เหลือชีวิตเดียวแล้วครับตอนนี้ แย่นะสิ
เฮ้ย ยังรอด ฉันยังรอด โอเค ชนะ <coughs> โอ้โห เสียง ถ้าเสียงเกมดังไปก็นั่นแหละ แต่เบากว่าคลิปเมื่อก่อนนั่นแหละ มันเกินไปนะบางที ดูสิครับ กดไม่ไป นี่ไง นี่ไง โอ้ เอ้า อะไรครับเนี่ย ไม่ไหวอะครับ เฮ้ย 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 จุก จุกเหอะ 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 อย่าขึ้นมา ตกใจหมดเลย <coughs> อันแน่ เฮ้ย ขอสักนิดนึง เอ้ามันเหลือตัวหนึ่ง โอ้โหแย่ละ เฮ้ยอ้าว <laughs> นึกมาตายอ้าว โอ้ยังเหลืออันเดียวโอ้ไม่รอดไม่รอดครับไม่รอด game over <coughs> มาต่อกันที่ดัตสตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่เนี่ยเหลือเหลือชีวิตเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ มุมละเอ้า หลบพีหนึ่งเอ้า อะไรครับนี่ จะผ่านไหมจะผ่านไหมจะผ่านไหมไม่ผ่านโอ้โหจบเลย <coughs> โอ้แม่โทรมา เมื่อกี้แม่โทรมาเชียวเลยโอ้ติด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  ฮันเนาะ ฮันเนาะ เรียบร้อยครับดัดสองผ่าน <coughs> มากันที่ตาที่เอ่ออะไรเนี่ย เป็นลูกอะไรลูกพีชเหรอ ลูกอะไรไม่รู้ครับ <laughs> แต่เป็นสีส้ม น่าจะส้มหรือเปล่า ส้มหยุด ส้มหยุด no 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 อย่าอย่านะอย่านะ
นั่นแน่โอ้ยไอ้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  โคตรลุ้นเลย แบบนี้แพ็กแมนจะเร็วขึ้นนะครับตัวตัวอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ
อือหืออือหือ ตามติดติดครับตามติดชีวิตคนเฮา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีดักด้วย <laughs> อะไรกันอะไรกัน จะไปไหน โอ้ ลุ้นระทึกมากลุ้นระทึกลุ้นระทึกครับจังหวะนี้โอ้โหหักหลบแบบดิจิตอลโอ้โหผ่าน เออ โอ้ได้ชีวิตมาเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้
มาแล้วครับดักซีครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ลุ้นมากลุ้นระทึกหัวใจเต้นแรง อะไรเนี่ยโอ้โห มาอย่างนี้ไม่รอด หมายถึงเขาหมายถึงผมเนี่ยจะไม่รอด จะไม่รอดจริงๆ อะหรืออะหรืออะหรือรู้ได้ไง เฮ้ยโอ้ตกละ โอ้ no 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 ไม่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 
กดไม่ไปอีกแล้ว เข้าไปเออเออนั่นแหละจุกจุกเออจุกเออแล้วก็ตามอีกโอ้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 ยังไงยังไงยังไง <laughs> ลุ้นระทึกมากเลย อย่าตามติดติดสิ โอ้โหแต่ละตัว นั่นแหละแยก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 อย่าตาม เรียบร้อยอือ โอ้โหแอปเปิลนะครับจังหวะนี้
ตอนแรกเป็นเชอร์รี่ตอนนี้เป็นแอปเปิ้ล เชอร์รี่หายไปแล้วเอ้ากดผิด แอปเปิ้ลกินหน่อยเจ็ดร้อยโอเคคุ้มค่า นี่ก็ตามอุ้ยทำไมมันเร็วทำไมมันเป็นอย่างนี้
อย่างเร็วเลย อันแน่อันแน่อันแน่ตามมาตามมา Come on baby เออเฮ้อเออเฮ้อเอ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 อยังไงยังไงเออยังไง มันเร็วนะเนี่ย เอ้าอืม จบ อืมในชีวิตเดียว น่ามันไส้จริงๆนะ no no อย่าตามผมมาเลยผมกลัวเร็ว ฮั่นแน่ไม่มีใครเห็นเลยสีชมพูโอ้ย สีชมพูโอ้ จบละกดช้า <laughs> โอเคทีนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์นะครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบมากๆก็ติดตามไว้เลยนะครับก็กดกระดิ่งด้วยนะครับนั่นแหละ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปเนาะโอเค <coughs> ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งไว้นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ Pac-Man เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยเกม Google นะเนี่ยโอเคเจอกันคลิปหน้า